สวัสดีครับพี่น้องครับ เอฟ ซี เลีย Channel ครับ วันนี้อยู่ที่กลางทุ่งนานะครับ วันนี้เราอยู่กับทีมงานห้วยซันแบนด์นะครับ พามาชมการซ้อมครับกับทีมงานน้องๆหูยาวนะครับ ครับหูยาวอยู่ในข้อครับ อาจารย์ อาจารย์แบงค์ครับมือกีตาร์ครับ สายล็อกครับสายล็อก อดีตมือกีตาร์คงเหลือใจนะครับ อาจารย์มือเบียดครับ อาจารย์เน่าครับ มือเบียดไหมไทยครับ <laughs> อาจารย์เบียร์ครับมือคีย์บอร์ดครับ นึกว่าอาจารย์เบียร์มือกลองครับ ขอ ขอแบบล็อกอีกสักรอบนะครับ เอาแบบล็อกล็อก ล็อก ขวดล็อกเลย ล็อกโอ้โหอย่างเงี้ยครับอดีตกรครับ
ล็อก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 
ล็อก
ใจเย็นใจเย็นครับใจเย็นใจเย็น
เออครับผมครับ ผม เอฟ ซี อาจารย์เบียร์เลยครับ
โอ้ยขอบคุณหลายๆครับ
เอฟ ซี มานานครับตั้งแต่เราอยู่มิตรภาพ เออเป็นมือกลองอายุมิตรภาพปีใดครับ จำได้ปะ
พี่ไหนพูดล่ะลืมไปแล้ว
โอ้ตัวจากไอซิโก้เลยเนาะ โอ้สุดยอดครับสุดยอดอาจารย์เบียร์
ไป
มิตรภาพ
เหมือนไปบ่เลยสอบเลยเลย
บอกครับคือ
เขาก็หา
ไปหอดกับนั่งเลยบ่ครับ
เออเขาก็หาว่าตีขี้กากแห้งเขาว่าจังซี่เขาว่าเขาว่าตีกลองคือกลองยาวเขาว่า
โอ้ เมียนบ่ครับ
เรื่องจริง
<laughs> ตีตีจังไดครับตอนนั้น
ตีสิแหละ ตีก็ตีซุมื้อนี่แหละ
โอ้โหแห้งอยู่เลยเนาะ
อืม
โอ้ยขอขอแบบสเต็ปล็อกๆจักบาทนะครับอาจารย์เบียร์ครับ ให้ เอฟ ซี ทั้งบ้าน จักมันมันๆเนี่ย สุดยอดครับ
ได้เท่านี้แหละครับล็อกแหละล็อก
ล็อกล็อกสุดเลยไหมครับเนี่ย
เท่านี้แหละ
ขอขอแบบหมอลำนะครับแบบลำเพลินลำเพลิน ลำเพลิน โอ้โหสุดยอดครับอันผมอยากเบิ่งแบบลูกทรงของอาจารย์เบียร์ทุกดูเลยนะครับ ลูก อยากเบิ่งลูกทรงอาจารย์เบียร์นะครับ
ก็ต้องจังซี่แหละ
ลูกทรง บ่ลูกทรงหมอลำแบบทุกทุกรูปเลยครับทุกรูปเลย ขอเบิ่งเลยครับ เอาเริ่มจากลูกแรกครับลูกแรก ลูกลูกสองครับลูกสองครับ ลูกสามครับลูกสามตัวนะครับผม มีมีอีกบ่ครับมีอีกบ่ โอ้เบิ่งบ่ทันเลยครับ มีลูกแบบเร็วๆครับลูกเร็วๆรั่วไปเลยนะ <laughs> สุดยอดครับอาจารย์เบียร์บริเวณ อา สาม ครับสุดยอด นี่ครับ สุดยอดมือเบียดครับวันนี้มาซ้อมครับซ้อมอยู่กลางตรงหน้าครับ อาจารย์เปียงครับ วันนี้ซ้อมแบบดนตรียอดยุคครับนี่ครับเบิ่งแต่ไม่กับหูนะครับวันนี้ผมล่ำเองนะครับวันนี้ โอเคครับเดี๋ยวจะบอกกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับสวัสดีครับ